โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยครับผมนะ ก็คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิว Super EZA ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นั่นเองครับผมนะ แต่มันมี สอง ตัวนะ ซึ่งผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือ Super Vegito ฟ้านั่นเองครับผมนะ ตัวละครนี้นะครับเก่ามากเลยนั่นเองครับผมนะ ได้ EZA ไปตั้งแต่ ตอนไหนก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วนะครับผมแต่มันนานมากแล้วนะครับผมนะก็วันนี้เขาได้ Super EZA เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับผมนะก็ไม่ได้ออกมาดูห่วยแตก <laughs> แบบตัวสีเหลืองที่มันออกมาตอน แปด ปีนะครับ อัน EZA เฉยๆก็จริงแต่ห่วยมากนะครับรับไม่ได้เลยนะครับ แต่มาดูตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเก่งนะครับผมค่อนข้างจะเก่งเอาเรื่องเลยนะครับ ดีระดับยุคนี้เลยก็ว่าได้นั่นเองครับผมนะก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของเขาทีละส่วนเลยนะครับ แต่ว่าไม่สิต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือเราจะดูแค่ passive skill นะครับ เพราะว่า leader skill กับไม้ตายเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนจากตอน EZA เลยนั่นเองครับผมนะ เราจะดูแค่ passive นะครับ พอ Super EZA มันก็จะเปลี่ยนแค่นั้นนั่นเอง ก็พื้นฐานนะครับผมเขาก็จะมีคีย์บวกสองแล้วก็ Attack Defense ตั้งต้นมาที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์กับ Damage Reduction สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ และเมื่อเขารับการโจมตีธรรมดานะครับ เขาจะได้ลด damage ที่ได้รับลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์และเขาก็จะสวนการโจมตีด้วยนั่นเองครับผมนะ แล้วก็เมื่อโจมตีตอนคีย์สิบสองนะครับ หรือก็คือตอนที่เขาได้ยิงไม้ตายเนี่ย เขาจะได้ Attack Defense เพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เขาถูกโจมตีนะครับ เขาจะได้ Attack Defense ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับผม แล้วก็ได้โอกาสคริสิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม เขาจะได้การ์ด All Attack แล้วก็มองเห็นท่าไม้ตายศัตรูเป็นเวลา สอง turn นะครับ แล้วก็ถ้าเจอศัตรูตัวดีเนี่ยจะได้ Attack Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพื่อนทุกคนจะได้คีบวกสอง Defense บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าจะไม่บวกให้ตัวเองนะครับ ส่วนถ้าเจอศัตรูตัวร้ายนะครับ เขาจะได้ Attack Defense ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มคีบวกสามให้กับเพื่อน แล้วก็ Defense อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนนะครับ โดยที่ไม่รวมตัวเองนะครับผม ก็เอ่ออาจจะสั้นๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าความสามารถเนี่ยเขาปรับไอ้หน้าความสามารถมาให้มันอ่านง่ายมากๆเลยนั่นเองครับผมนะ คือแบบเขาเขียนเงื่อนไขบอกไว้ด้านบนก่อนเลย แล้วก็บอกเอฟเฟกต์ไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันดีมากๆครับผมอ่านง่ายมากๆ แล้วก็มีเอ่อสัญลักษณ์ตรงนี้บอกนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ อันนี้ก็คือได้ถาวรนะครับที่เป็นรูป Infinity อันเนี้ยมันจะมีบางตัวที่เป็นเอ่อรูปเครื่องหมายตกใจกับเลขหนึ่งนะครับผมนะ ก็คือติดครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของเขาเป็นยังไงก็ไปรอดูในเกมจริงกันเลยครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในด่าน Red Zone นะครับ Vegeta Story Edition นะครับด่านเอ่อ Planet Namek Saga นั่นเองครับผมนะก็ด่านนี้ผมรู้สึกว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างจะเหมาะกับการ test ตัวละครอยู่นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า turn แรกเขาก็โผล่มาเลยนะครับผมนะซึ่ง lead ที่ผมเล่นผมเล่นเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกอ่าสองร้อยยี่สิบ นะครับผมก็คือ ผมไม่มีตัวใหม่ นะ <laughs> ครับสิบปีเนี่ย <laughs> สามตัวสามตัวเนี่ยผมไม่มีสักตัวเลยตอนนี้นะก็ได้แค่ยืมไปก่อนนะ lead ผมก็ใช้เป็นตัวนี้นะไม่มีโกเทงนะครับก็ นั่นแหละใช้ lead หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับตัวนี้ที่เป็น สองร้อยยี่สิบ นะก็เลย ได้มาเท่านี้แหละนะครับ defense เริ่มต้นอยู่ที่แสนเก้านะครับถ้าโดนไม่ตายอัดหน้าก็คือตายทันทีนั่นแหละไม่ต้องห่วงนะครับถึงจะมีการ damage สี่สิบ นะครับแต่ว่า อืมรีวิวทั้งทีนะครับเราจะให้เขายืนหน้าเลยนั่นเองครับผมนะเออแล้วก็นี่นะครับเป็น sprite ใหม่ของเขาซึ่งดีมากครับผมมีแอนิเมชันนี้นะ คือไม่ได้ใช้แค่ตัวใหม่นะตัวนี้ก็เอามาใช้ด้วยนะครับโอเค ก็จะเอาให้เขาอยู่หน้าไปเลยนะครับ ตัวไม่ตายตายก็เล่นใหม่แค่นั้นนะครับผม อ่าคือเขาต้องโดนตีเพื่อเก็บ passive นะ โอเค อ่าตีธรรมดา เคาน์เตอร์เลย อ่า damage อยู่ที่สิบสามล้านนะครับผมนะอันนี้ปลดหนึ่งเส้นทางนะครับผม damage สิบสามล้านโดนตีแค่ทีเดียว เออแล้วเราก็โดนไม่ตายจริงๆ เจ็บหนักนะครับผมอาจอาจถึงตายได้เลยนะ โอ้ยสี่แสนเนี่ย โอเคนี่แหละนะครับ คือมันก็ยัง ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียคือมันมีข้อเสีย เลยก็คือมองไม่ตายกับการเนี่ยมันได้ตอนเลือดต่ำนะครับผมมันควรจะแบบเอ่อให้อย่างหนึ่งตอนเลือดเยอะอย่างหนึ่งตอนเลือดต่ำอ่ะอย่างเช่นมีการ์ดอย่างเงี้ยนะครับถ้ามี ตอนเลือดเยอะอาจจะดีมาก แล้วเลือดต่ำเนี่ยไปให้มองไม่ตายมันก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติเราไปวางผิดช่องเผลอไปโดนไม่ตายอะไรเงี้ยเราก็ มีโอกาสรอดเยอะกว่าถ้าเรามีการ์ดไงอ่าแต่นี่คือมันได้ตอนเลือดต่ำทั้งคู่นะครับก็เลยอืมแอบขัดใจนิดหน่อยแต่โดยรวมคือมันก็ยังเก่งนะครับไม่ได้ห่วยนะ แต่ว่าเทียบกับอีกตัวที่มาด้วยกันนี่อีกตัวนี่ดีกว่าเยอะเลยนะครับไอ้บูฮัง Super EZA แต่ผมไม่มีนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไป turn หน้าที่เขาโผล่มาเลยแล้วกันนะครับ เอ่อซาตานโดนตีตายแล้วนะครับผมนะได้เริ่มตามใหม่เฉยเลยโอเคไม่เป็นไร อ่ะโอเคกลับมาแล้วนะครับสำหรับเบจิโต้ของเราก็รอบนี้ดวงซวยหน่อยโผล่มา turn สามเลยนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ให้เขายืนหน้านะรอบนี้เขาชนะสีนะ อ่ะโอเคแล้วก็เอ่อ <laughs> ลูกแก้ว ไม่ อ่าเอาเท่านี้ก็ได้ ถ้าโดนไม่ตายก็แพ้แค่นั้นแหละนะครับโอเคซาตานก็ อย่าเป็นแบบรอบที่แล้วได้ไหมล่ะถือว่าขอ อ่ารอบนี้โดนสองทีนะ นี่ทีแรกจัดไป คือมันเคาน์เตอร์แรงมากเลยนะครับถ้าเกิดเราเก็บ passive เต็มกับหลังยิงเนี่ยมี support อีกเนี่ยแรงนะครับอ่ะสิบสามล้านเกือบสิบสี่ล้านเลยนะเมื่อกี้ เรามี sup จากซาตานด้วยนะครับซาตานนี่ sup ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ตีเบิลไปสิบสี่ล้านนะครับ คือไม่ตายเขาเนี่ยบวกเอ่อ attack สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนด้วยนะ แต่ตัวเองก็ได้นะครับ ไม่ได้หกลูกนี้แย่หน่อย ไม่หน่อยแหละเอาจริง เอ้ย stun ได้อ่ะโอเคอย่างนี้ดีแต่เราจะ อด damage counter นะ ซาตานตัวนี้ก็เก่งนะครับแต่ว่าเอ่อใช้ดวงหน่อยในการเล่นนะโอเคเราสวิชได้แล้วนะแต่ว่ายังก่อนดีกว่า นะครับ อยากได้มากเลยนะสิบปีเนี่ยเก่งมากๆนะครับเบจิโต้สิบปีนี่คือสุดๆน่าจะแบบดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่มีข้อเสียนะคือมันก็มีข้อเสียแหละ คือตัวมันดีมากๆจริงๆนะครับทั้งร่างแรกร่างแปลงเนี่ยแต่ว่าข้อเสียก็คือมันหิวลูกแก้วไปหน่อยนั่นเองคือใช้ลูกแก้วเยอะมากนะครับคือ ตัวมันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยปะ ถ้าจำไม่ผิดอะแต่มัน มันนั่นแหละนะครับมันใช้ลูกแก้วเยอะนะ แล้วก็ร่างเบจิโต้เนี่ยมันอยู่ได้แค่สี่ turn นะครับแต่ว่าเข้าใจได้นะครับคือมันโกงมันโกงมากร่างเบจิโต้เนี่ยก็เลยให้อยู่ได้แค่นั้นนะครับ ก็ผมคิดว่าจะเปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะได้แต่ถ้าเกิดสมมติ part สองไอตัวที่ ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วไอตัวนั้นนะครับผมถ้ามันถ้ามันมาแล้วเก่งกว่านี้ก็อาจจะหนักใจอยู่แต่ ผมก็อยากน่าจะยังอยากได้เบจิโต้มากกว่านะเพราะว่าผมอวยนั่นเอง ก็ไอตัว part สองเนี่ยมันมันก็มีสามตัวนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วตัวหนึ่งนั่นแหละไอไอตัวนั้นอะที่มันหลุดมานะครับ ผมผมขอไม่ไม่ไม่เอ่ยชื่อมันแล้วกันนะครับแต่นั่นแหละ ทุกคนคงคงเห็นแล้วแหละเนาะ ตัวอย่างเก่งเลยตัวนี้อยากได้มากนะครับ แต่ เฮ้ยดวงเราไม่ดีเลย โอเคต่อไปเป็น turn ของเบจิโต้เราแล้ว ยิงอัดไปเลย อ่าโอเคเบจิต้าแปลงร่างแล้ว เดี๋ยวให้เบจิต้ายืนหน้าให้แล้วกันนะครับ โอเค เฮ้ยไม่มีไม้ตายด้านหน้าด้วยเอ้ยไม่ใช่สิมันไม่ได้ตีดักหน้านะเราหลังยิงอ่ะเรารับไหวอยู่เพราะว่าอันนี้เราชนะ สีด้วยใช่ไหมเออชนะสีไงพูดแรงกูเนี่ย เอ่อยืนกับโกคูตัวนี้ได้สามลิงครับหลังโดนตีไปอ่าสองที่ defense อยู่ที่สองแสนเจ็ดนะครับไม่มี support turn นี้เบจิต้าได้กี่ลิงเอ่ย อ่าได้สองลิงนะงั้นจะให้ยืนกับโกคูแล้วกันนะครับให้ได้สามลิง ก็ defense สองแสนเจ็ดหลังยิงเนี่ยมันมีบวกเพิ่มอีกนะครับผมแต่ไม่ได้บวกจากไม้ตายบวกจาก passive นั่นเองโอเคให้เขายืนหน้าไปเลยครับผม อ่าแล้วก็โกคูหกลูกได้โอเคเบจิต้าก็ได้หกลูกเหมือนกัน อ่าดีมาก สิบสามล้านเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้โดนตีเพิ่มไง ปึ๊บอ่าฮะแล้วก็ตีเบิ้ลธรรมดา แต่ตอนนี้ก็คือเราจะ full passive ได้เลยนะนี่เคาน์เตอร์ไปเจ็ดล้านนะครับติด cri แล้วก็เรียบร้อยครับเรา passive เต็มแล้ว อีกแปดล้านนะครับ อ่าแล้วก็อีกทีนึง โอ้แต่ไม่ cri ก็ไปหกล้าน เห็นไหมว่าเคาน์เตอร์แรงนะครับเคาน์เตอร์แรงมาก ถ้าผมลิงก์ดีกว่านี้หน่อยเนี่ยหรือมี support หน่อยก็เคาน์เตอร์ถึงสิบล้านได้เลยนะครับคือแรงมากจริง อืมโกคูตัวนี้ก็เป็น อี ซี เอ ที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผม คือมัน มันเป็นตัวที่แบบ dodge or die อะนะครับผมไม่ค่อยชอบตัวพวกนั้นเท่าไหร่ แต่เบจิต้าตัวนี้นี่เก่งมากนะครับแต่ผม เอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้ปลดเลยก็แอบเสียดายนะ ที่ตัวดีขนาดนี้ผมนั้นไม่ได้ปลดนะครับ อืม ยิงอัดไป โอเคโดนไม่ตายชิวนะครับเบจิต้าตัวนี้มันแทงได้อยู่แล้ว นี่ เอ่อ turn หน้าเดี๋ยว เราสลับเป็นเบจิต้าก่อนแล้วกันเอามา stack defense โอเค หน้าไปเลย ผมว่าเดี๋ยวจะย้ายโต้แดงออกนะครับเราจะเอาไป ยืนกับเจ้าตัวนี้ให้เขาฟิวชั่นเป็นเบจิโต้เอามายืนด้วยกันนะครับได้ กี่ลิงวะหกลิงมั้งจะไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวให้เบจิต้าเขา stack defense ไปนะครับ turn หน้าเราฟิวชั่นเป็นเบจิโต้เลยก็ได้ ก็ ตอนนี้เอ่ออีเวนต์สิบปีตั้งแต่เริ่มมาตอนนี้ยังไม่มี อี ซี เอ ใหม่เลยนะครับผมแต่ว่าเรามีแค่ Super อี ซี เอ ก็เดี๋ยวก็คงตามมาแหละนะจาก line up คือมันเยอะมากๆนะครับ อี ซี เอ ใหม่ๆ ก็ผมคิดว่ารอคอยสุดก็น่าจะเจ็ดปีแล้วนี่แหละนะครับ โอ้โหเหลือนิดนึง ให้ซาตานยิงเหรอเนี่ย นี่ต่อยเลย โอเคยังไม่ตายอ่ะได้ defense ให้โตอีกที โอเค อืมเรียบร้อย โอเค phase นี้จะ อันตรายหน่อยนะครับผม กินิวตัวนี้มันโหดอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องให้ไอโกคูสามเนี่ยไปยืนหน้าลุ้นหลบเอานะครับ โอกาสหลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้อยากหวังหรอกแต่ก็ต้องหวังแล้วอะตอนนี้ defense อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น นะครับตอนนี้คือเรา build passive เต็มและเรามี Prepare for Battle ติดด้วยนะครับติดมาจากไอตัวนี้นะครับผมนะก็เราจะได้ defense เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพอ passive ครบแล้ว ไม่ตายเขาจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับจากรอบที่แล้วที่มันสิบสามล้านเกือบเกือบสิบสี่ล้านนะครับ ไม่ตายมาเลยแล้วก็หลบโอเค เอออ่าโอเคเรียบร้อยนะครับเรารอดแล้ว ขอแค่ไม่โดนนะครับด้านหน้า คือโดนธรรมดายังไม่ได้เลยอะตัวเนี้ยพูดตรง คือผมไม่ชอบเลยนะครับตัวเนี้ยมันออกแบบมันไม่ค่อยดีอ่ะคือเบจิต้าอย่างเงี้ยตอนเลือดเยอะมันตีแรงนะครับแล้วก็มีเบิ้ลแต่พอเลือดต่ำปุ๊บเขาจะมีการ์ดมาให้โดยไม่ต้องเก็บลูกแก้วแต่ไอโกคูตัวเนี้ย เลือดเยอะเนี่ยลบโอกาสหลบเราจะเยอะกว่าเราจะเยอะอยู่นะครับแต่ว่าพอเลือดต่ำปุ๊บโอกาสหลบเราดันหายไปแต่ได้โอกาส cri มาทั้งที่เราเก็บหกลูกเนี่ยมันการันตี cri นะคือมัน มันมันควรจะเพิ่มโอกาสหลบให้เยอะกว่านี้ไหม เช่นแบบ ได้เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอย่างนั้นยังดีกว่าเลยนะครับออกมาแบบนี้ผมว่าแปลกๆอ่ะแต่ damage โต้เราสิบหกล้านนะเมื่อกี้ อ่าเคาน์เตอร์ไม่ cri อีก เนี่ยดอกนี้ต้อง cri แล้ว ไม่ cri นะครับผม แต่ damage สิบหกล้านนะครับอย่างที่เห็น โกคูตรงนี้นี่เก่งเวอร์เลยนะครับ อืม โอ้เราอยากเก็บไวขึ้นนะ แต่ ค่อยๆก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบมาก จริงๆก็อยากเลือดต่ำนะ จะได้ให้เขามองไม่ตายให้เราได้ เอ่อ เราจะทำยังไงให้เลือดต่ำ ได้บ้าง อืม ผมอยากให้ ผมอยากหาเรื่องให้เลือดเราต่ำอะ โดยที่เราไม่ตายนะครับ เราต้องไม่ตาย แต่เราต้องเลือดต่ำ เอ่อ ดังนั้นแล้ว ผมว่าให้ เป็นโกคูมายืนหน้าก็ได้นะ เพราะว่าโกคูร่างเนี้ยมัน ยืนหน้ามันจะไม่ได้ damage reduction นะครับ ถ้าโดนไม่ตายเราอาจจะเจ็บ แต่ถึงตายไหมไม่รู้นะ <laughs> ไม่มั่นใจนะครับ ขอแค่ถ้าโดนไม่ตายก็อย่าถึงตายก็พอ ขอแค่ให้เจ็บเฉยๆอะ โอเค <coughs> ยี่สิบสามล้านนะครับ อยากมีเป็นของตัวเองบ้างจังเลยอ่ะ เท่ขนาดนี้ เก่งขนาดนี้ แต่เราไม่มีเป็นของตัวเองไง อื้อหือ เท่เหลือเกิน อ่ะ โอเค ทำไมตายมาตรงนี้ ยิงหน่อย ผมไม่ยิงเลยว่ะ ถ้ายิงซาตานก็ได้อยู่นะ เพราะดอกแรกซาตานมันลด damage เก้าสิบนะครับ โดนยังไงก็ไม่ตายอยู่แล้ว แต่อาจจะมีเจ็บบ้าง ถ้ายิงเบจิต้าตัวนี้ยิงแล้วใหญ่เลย <laughs> ชิวเลยนะครับ เบจิต้าตัวนี้แบบยืนงงเลยอะ มึงทำอะไรนะครับ อืม อืม โอเค แล้วมันก็ตีมาจริงด้วย ก็ชิวเลยนะครับ ถ้าตีเบจิต้าอย่างนี้คือไม่เจ็บอยู่แล้ว เนี่ย <laughs> ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยจริงๆ อืม แล้วโต้ โต้แดงก็ยังฟิวชั่นไม่ได้นะครับ เพราะเลือดเรายังไม่ต่ำ เออ แบบนี้ เพื่อความท้าทายนะครับ ผมจะเอาเขาไปยืนหน้าเลยดีกว่า นี่นะครับ เราจะได้สามลิงก์ตรงนี้ แต่มีลิงก์ Shocking Speed ที่เป็น defense นะครับ defense เราจะขึ้นมาอยู่ที่สี่แสนเลยนั่นเอง อ่ะ โอเค ไปกันเลย ถ้าไม้ตายนะครับผมมันดันมาลงโต้แดงเราก็แพ้เลยนะ ขอให้มันไปลงที่โกคูสามแล้วกันนะครับ แล้วให้โกคูสามหลบนะ ไม่ใช่โดนไปรับเขานะ ไม่เอานะ โอเค อ่ะ แต่ตอนนี้ link damage เราน้อยกว่าเดิมนะครับ อ่ะ ติด cri ไปสี่ล้าน สิบห้าล้านนะครับผม link damage เราหายไปนะครับ จากเธอที่แล้วมันจะสิบหกล้านกว่า อันนี้ก็หดมาเหลือสิบห้าล้าน อ่ะ ติดเบิลนะครับ เป็นสิบห้าล้านเก้าแสน จัดว่าใช้ได้นะครับ โอเค แล้วก็แทงสวนไปเลย ไม่ cri อีกแล้ว โอกาส cri หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่ cri อีกแล้ว อะไรเนี่ย หลังๆเริ่มไม่ cri แล้ว เออ ก็แล้วเมื่อไหร่เราจะเลือดต่ำเนี่ย อยากเลือดต่ำมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยว turn หน้าถ้าสมมติเราฟิวชั่นได้ เราจะมี support จากซาตานด้วยนะครับ อืมปาไปเลย อืม อย่านะ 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 อืม ตรงนี้ก็ ถ้าถ้าโดนก็ก็หลบให้หน่อยเถอะนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะลูกพี่ หลบให้ผมอ่ะ เออ แล้วก็โกคูตัวนี้เนี่ย จริงๆเขาทำมาให้มันเป็นเหมือนตัว damage นะครับผม แต่ว่า damage เขาจะแรงตอนเลือดต่ำ ตอนเลือดเยอะนี่จะเห็นได้เลยว่าเขาไม่ค่อยแรงนะครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอ่า โอเค หลบหลบนะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบกลับบ้านนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ ผมว่าเราฟิวชั่นไปเลยก็ได้นะ ของไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็ อืม จริงๆให้ย้ายออกไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดยังเก็บไว้ phase หน้าเริ่มมาเกมมันจะง่ายเกินนะครับ จบเร็วเกิน ก็ ย้ายเข้าไปก่อนแล้วกัน ไม่สิ จริงๆผม ผมไม่ต้องฟิวชั่นก็ได้ดิ ก็ไปรอฟิวชั่นรอบหน้าเอา แต่ไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ย ตี โอ้โห โดนดักหน้าเนี่ยมันเจ็บอยู่นะ แต่หลังยิงก็คือมึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าอย่างน้อยเอ่อตัวแดงฟิวชั่นไม่ได้ เราจะมีตัวเนี้ยเป็นคู่ลิงก์ได้อยู่ คือเลือดเราต้องต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไง อันนี้มันยัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยอะ่ะ เดี๋ยวเราน่าจะเล่นอีกตานะครับผมไปลองทีมเอ่อซุปเปอร์ไซย่าของ ที โอ เวอร์ ไว นะครับ ทีมโปรดของผมนั่นเอง โอเค จบ phase นี้เรียบร้อยนะครับ ก็ phase สุดท้ายละ อืม เรียบร้อย โอเค เอ่อ ไม้ตายอยู่หลังสุดนะครับ เราจะให้ซาตานไปลุยเลยนั่นเอง โอ้ ได้โดคังโหมดด้วย ไปกดแล้วกัน อันนี้มี sup จากซาตานนะครับผม damage เออก็เอ้ย defense อยู่ที่ สี่แสนนะครับผมนะ คือซาตานเนี่ยมัน sup ไอแคท เอ่อ Earth Protecting Hero นะครับผมนะ ซึ่ง เอ่อ ไอเดี๋ยวไอโต้ตัวนี้มันติดไหมเนี่ย อ้าว ไม่ติดว่ะ แต่ไอร่างเนี้ยติดปะ เออ ร่างนี้ก็ไม่ติด โอ้แย่แล้ว ซาตานเราจะหลบไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอเค แต่จุดนี้ผมว่าเราแย่แล้วจริงๆนะครับ ผม ผมไม่ ผมไม่ได้ดูมาก่อนนะว่าไอ้สองตัวนี้มันไม่ได้ติดแคทของซาตานนะครับ เราก็เลยไม่ได้ support เลยนั่นเอง ค่อนข้างจะแย่นะครับ ซาตานเราก็จะอยู่ในขีดอันตรายมากๆเลยนะครับผมนะ ก็ผมจะขอกด item เพื่อให้เราลุ้นรอดได้หน่อยแล้วกันนะครับ ขี้เกียจไปเล่นใหม่แล้วนะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ไปให้มันสุดๆหน่อย เอ่อ Dokkan Mode ไม่กดแล้วกันนะครับ ปล่อยปล่อยไป ก็ตัวใหม่นะครับผมว่าหลายๆคนคงเปิดได้กันแล้วแหละแต่ตัวที่ผมไม่อยากได้ที่สุดดันเป็นเบจิต้าซะงั้นนะครับคือจริงๆตอนแรกผมค่อนข้างอยากได้เลยนะเพราะว่าผมชอบเล่นทีมเอ่อจักรวาลเจ็ดนะครับแล้วพอเป็น เป็นเบจิต้าตัวนี้มาปุ๊บผมก็อยากได้เพราะว่าเอามาใส่ทีมจักรวาลเจ็ดไงแต่พอแบบพอมาลองดูความสามารถแล้วแอนิเมชันอีกเนี่ยผมแบบ อืม อืม นะครับมันเหมือน ตัวหลุดมาจากกิจกรรมรายเดือนธรรมดาแต่ โดนยัดยัดเยียดมาเป็นตัวสิบปีอะนะครับอ่ะสิบหกล้านนะครับ จริงๆกด item เนี่ยผมยังไม่แน่ใจเลยว่าซาตานเราจะรอดไหมนะแล้วก็ไม่ cri นะ ไม่เข้าอ่ะเคาน์เตอร์ cri หน่อย เออนี่หกล้าน ไปหกล้าน ตีเยอะๆอย่างเงี้ยชอบนะครับ cri นี่ ไอ้ด่านเนี่ยเลือดเยอะมากนะครับแต่เราตีได้ขนาดที่ถือว่าโอเคแล้วอ้าวไม่ cri ไม่เข้าเลย cri เออนี่แหละ ใช้ได้นะครับ แหมซาตานเธอนี้ จะรอดหรือเปล่า เออไม่ตายมาก่อนโอเครอดแล้ว อุ้ยหลบด้วย โอเค หลบ หลบ โอเค ไม้ตายอยู่ช่องท้ายนะครับเดี๋ยวจะให้ โกคูตัวนี้ไปรับนั่นแหละนะครับไอตัวสีเหลือง มี item มันรอดอยู่แล้วแหละ ถ้ารู้ว่าซาตานมันจะไม่โดนอย่างนั้นไม่กด item แล้วนะแต่นั่นแหละนะครับผมขี้เกียจไปเล่นใหม่แล้วอ่ะก็เลยปล่อยไปแล้วกัน จะพยายามให้ไอโต้ตัวเพื่อนมันไม่โชว์นะครับคือเดี๋ยวมันแย่งซีนไงไม่ได้นะครับเราจะมารีวิวตัว Super EZA นะครับไม่ได้มารีวิวตัวสิบปีของเพื่อน ลองเปิดได้ก็รีวิวนะครับ ถ้าเปิดไม่ได้ก็ไม่รีวิวแค่นั้นแหละ อืม สิบแปดล้านห้าเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย โคตรเก่งเลย นี่ มันเป็นยี่สิบล้านเก่งมากเลยตัวเนี้ยอยากปลดมากนะครับ โอเคโอ้โหใส่ออฟมาตีทียี่สิบเอ็ดล้านอย่างเดือด เก่งมากเก่งสุดๆแค่ยืนหน้าไม่ได้แค่นั้นเองยืนแล้วมันเสี่ยงๆ โอเค ตัวนี้หลังยิงโดนไม่น่าตายแล้วนะ defense เยอะมากนะครับ อี ซี เอ มาดีเลย อืม สวยเบิ้ลไม่ตายคือมึงยิงกูไม่ตายแล้วแหละนะกูมี item เนี่ย ถ้าไม่ได้อีกทีมเนี่ยน่าจะได้เห็นความสามารถเต็มๆอยู่นะครับ ทีมนี้มันยัง คือ <laughs> ไม่สิเราเห็นความสามารถเต็มๆแล้วแหละแต่ว่า เรายังไม่ได้เห็นตอนเขาเลือดต่ำที่เรามองไม่ตายได้นะครับผม อืมโอเคเนี่ยไม่เจ็บ แต่จริงๆมันก็มีวิธีที่ทำเขาเขาจะทำแบบนี้ได้นะครับก็คือให้เลือดต่ำเสร็จปุ๊บเนี่ย passive ตรงนี้ติดถาวรทั้งเกมไปเลยก็ได้นะครับแต่เขาก็ดันทำมาแบบนี้ ซึ่งเอออาจจะกลัวโกงเกินหรือมั้ง <laughs> ไม่รู้นะครับโอเค อ่าไม่ตายอยู่ช่องท้ายนะเดี๋ยวเราจะให้ไอตัวเพื่อนเราไปรับเนี่ยแหละนะครับให้เคาน์เตอร์มันๆไปเลยแล้วก็ ตัวเราตอนนี้นะครับลิงก์อ่าครบทุกลิงก์เลยนะครับผม defense อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น นะครับตอนนี้บอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะครับผมเพราะว่าเบจิโต้ตัวนี้เนี่ยเขา support ด้วยนั่นเองครับผม sup สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะ บอกเลยว่าตอนนี้น่าจะมันมากๆเลยนั่นเองเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนะ มีทั้ง support แล้วก็ลิงก์ครบแบบนี้เนี่ย บอกเลย เดือดนะครับผม อืม แต่อีกทีนึงจะให้ดูแบบคร่าวๆก็พอนะครับเพราะว่าคลิปมันยาวแล้วจริงๆ อืมตีไป ก็อีกทีมเป็นถือว่าเป็นอีกทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับผม ส่วนเอ่อเรื่องตัวใหม่นี่ใครยังไม่ได้ก็ขอให้ได้นะครับผมยังไม่ได้เหมือนกัน ใครเปิดอยู่ก็ขอให้ได้ครับ อืม ยี่สิบล้านนะครับผมนะลิงก์เต็มเอ้ยลิงก์ครบทุกลิงก์แล้วก็มี support สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปาดเข้าไปนี่คลิ ไม่เบิ้ลนะครับไม่เป็นไรเคาน์เตอร์ เจ็ดล้านนะครับผม แล้วก็ ไม่คลี <laughs> อ่ะคลีหน่อย มาเรียบร้อยนะครับอีกเจ็ดล้านนะครับผมแล้วก็ อีกเจ็ดล้านเลยแบบนี้ แล้วก็มาอีกอ่ะมาอีกเจ็ดล้านนะครับผมนี่ เอาเรื่องนะ สิบสามล้าน ต้องโดนตีก่อนตัวนี้ แล้วก็แปลกมากๆเลยนะครับตัวเนี้ยคือมัน มันเป็น แอล อาร์ ที่มีท่าไม้ตายเดียวนะแต่ มันมันเขานับว่ามันเป็นท่าไม้ตายใหญ่เลยนะครับผมก็เวลาเบิ้ลมันก็จะเนี่ยแหละติดท่าเดิมเลย แล้วก็เมกาคอลโลซอลเหมือนกันด้วยนะครับแรงห่างกันไม่มาก อืม โอเคเคาน์เตอร์ โคตรแรง ปราบสิบแปดล้าน ตัวไม่ตายไม่เจ็บ แสนหนึ่งเจ็บอยู่ เคาน์เตอร์ไป อืมอีกยี่สิบล้าน <coughs> บาบอมากนะครับ แล้วก็ปิดเกมเรียบร้อยนะครับยี่สิบสองล้าน โอเค เดี๋ยวไปดูอีกทีมนึงแล้วกัน โอเคนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับทีมซูเปอร์ไซย่านะครับผมแต่ว่าเราจะให้ดูแค่ turn นี้ turn เดียวนะครับ เอาแบบคร่าวๆก็พอนะครับผมนะไม่ต้องเอ่อไปดูอะไรให้มันเยอะกว่านี้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะให้เขายืนหน้าเลยดีกว่า ต่อให้เราจะไม่ได้ sup ไม่ตายจากตัวนี้ก็ตามนะครับ แต่เราจะมี sup บูมาอยู่นะครับผมหลังเก็บนะโอเค ก็ defense นะครับอยู่ที่สี่แสนนะครับผมลิงก์กับไอ้เจ้าตัวนี้ได้สี่ลิงก์เลยนะมี support เอ่อ โอ้ตัวเออ turn นี้ support ของไอ้ตัวเนี้ยไม่ติดนะครับผมนะแต่ได้เท่านี้ก็โอเคอยู่นะครับผมนะถึง ก็ถ้าตามปกติเลยเนี่ยมันจะได้ประมาณห้าแสนครับผมประมาณนั้น อ่ะโอเค เดี๋ยว ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับเสียดายที่พลังมันไม่เต็มที่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้อยู่ กด item ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมกลัวไอ้ตัวนี้ตายนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็เราจะกดนี่ของบูมาเลย อ่าพอ buff อันนี้เข้าไปแล้วนะครับ ผมเขาก็จะมี defense อยู่ที่สี่แสนเจ็ดนะครับ แล้วก็หลังเก็บลูกแก้วก็ได้เพิ่มอีกหน่อยนะ อืม โอเค แล้วก็เคาน์เตอร์ นี่เจ็ดล้านนะครับ ผมตั้งแต่ก่อนยิงนะครับ ได้เจ็ดล้านนั่นเอง แล้วก็พอมี active บูมานะครับบูมาก็จะทำให้เราตีเข้าทุกสีได้นั่นเองนะฮะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ เรามองไม้ตายได้ด้วย อ่านี่เราก็จะมีตีเข้าสีแล้วนะครับ ต่อให้ไม่คลิกก็ยังตีเข้าอยู่ ยี่สิบเอ็ดล้านนะครับผมนะ มี support จากบูมาแล้วก็ไอ ทีโอเวอร์ไวนะครับผม แล้วก็ตีเบิ้ลไม่ตายครับยี่สิบสองล้านนี่ อันนี้คงจะดีที่สุดเท่าที่เราเห็นได้ตอนนี้แล้วแหละนะ โอเค โดนไม้ตายมาก็ชิลนะครับ เรากด item นั่นเอง โอเค อ่าดูดูนะครับว่าจะเคาน์เตอร์ทีละเท่าไหร่ สิบสองล้านนะครับผม <laughs> นี่เคาน์เตอร์ทีละสิบสองล้านนะ เออ เอาดี แหมเอาเรื่องนะครับ พอเลือดต่ำมีการ์ดปุ๊บนี่น่าเล่นเลยนะครับ มองไม่ตายได้คือแบบเอาไว้ หนีไม่ตายแล้วก็ไปตีธรรมไปเคาน์เตอร์ธรรมดารัวๆเอานะครับ หาตัวที่รับไหวไปรับแทน ดีจริงๆนะครับ แต่นั่นแหละนะ <laughs> มันดันอยู่แค่ตอนเลือดต่ำนะครับ พอเลือดเยอะมันก็ไม่มีแหละ ยังดีที่สองไม่ตายมันอยู่สอง turn นะครับ คือข้ามไปยัน turn หน้าได้ อันนี้ดีนะครับ ดีมากๆ โอเค เดี๋ยวไปสรุปกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็เอาประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิวตัวนี้นะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Super EZA Super Vegito ฟ้าตัวนี้นะครับ ผมก็จากที่ได้เล่นมานะครับ ก็รู้สึกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งนะครับ คือเขามีหลายๆอย่างที่ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ที่แรงมากๆ มี cri แล้วก็ damage ถือว่าสูงนะครับ รับธรรมดาได้แบบหมดจดไม่มีทางพลาดแน่นอนนะครับสำหรับการรับการโจมตีธรรมดาแต่ถ้าโดนไม้ตายเนี่ยอันเนี้ยถึงตายนะครับผมนะถ้าเกิดเราเลือดเยอะแบบเราไม่มีการ์ดนะครับเราก็จะโดนไม้ตายตายได้เลยนั่นเองครับผม แต่ถ้าเราเลือดต่ำเนี่ยเรามีการ์ดหลังยิงผมว่าเรารอดได้นะครับ เรามีสองไม้ตายด้วยนั่นเองก็ โดยรวมถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาไว้เล่นช่องหนึ่งนะครับ เหมาะกับการเอาไว้เล่นช่องสองหรือสามมากกว่านั่นเองครับผมก็เป็นตัวที่ดีครับ แนะนำว่าถ้าใครมีควรจะปลดสักหนึ่งทางแบบผมนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ มันดีเลยแหละ โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม